โอมชานติ วันนี้วันที่1เดือนมิถุนายนปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 21 เดือนตุลาคมปี 2005 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ ให้กำหนดวันในการที่จะกลับมาสมบูรณ์และสมบูรณ์พร้อม และเป็นผู้ที่พร้อมอยู่เสมอตามเวลา วันนี้บับดาดากำลังดู3รูปแบบของลูกๆทั้งหลายในทุกๆที่ ดังเช่นที่ลูกจดจำความสัมพันธ์3ความสัมพันธ์พิเศษที่อยู่กับพ่อ ในหนทางเดียวกัน บาบานั้นยินดีที่ได้เห็น3รูปแบบของลูกๆ ลูกรู้จัก3รูปแบบของลูกแล้วมิใช่หรือ ในเวลานี้ลูกๆทั้งหลายอยู่ในรูปแบบของบรามิน สภาพสุดท้ายของบรามินก็คือสภาพเทวดานางฟ้า และเทวดานางฟ้านั้นต่อมาก็จะมาเป็นเทพ ความพิเศษที่สุดทั้งหมดก็คืออยู่ในชีวิตบรามินในเวลาปัจจุบันนี้ ชีวิตบรามินนั้นล้ำค่า คุณสมบัติพิเศษของชีวิตบรามินก็คือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นั้นเป็นความจริงของชีวิตบรามิน ความบริสุทธิ์เป็นบุคลิกภาพของชีวิตบรามิน ความบริสุทธิ์เป็นแม่ของความสุขและความสงบ ลูกนั้นมีความบริสุทธิ์ได้มากเท่าไหร่ ลูกนั้นก็จะมีความสุขและความสงบได้มากตามนั้นในชีวิตของลูก และในหนทางที่เป็นธรรมชาติ แล้วมันก็จะมาเป็นธรรมชาติของลูก เป้าหมายของดวงญาณที่บริสุทธิ์นั้นไม่ใช่มาเป็นเทพจากที่เป็นบรามิน แต่จะมาเป็นเทวดานางฟ้าก่อน แล้วต่อมาจากเทวดานางฟ้าก็จะมาเป็นเทพ ดังนั้นบรามินนั้นจะมาเป็นเทวดานางฟ้า และเทวดานางฟ้าก็จะมาเป็นเทพ บัพดาดากำลังดู3รูปแบบเหล่านี้ของลูกๆ 3รูปแบบของลูกนั้นได้มาอยู่เบื้องหน้าลูกๆทั้งหลายไหม พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีกับทุกๆคนและยังมีความคิดที่เป็นบวกต่อตัวลูกเองและขณะเดียวกันนำเวลาแห่งการเปิดเผยเข้ามาใกล้ พื้นฐานแห่งความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำคือการมีทัศนคติของความปรารถนาดี เพราะทัศนคติของลูกนี้จะเพิ่มพลังในคนอื่นๆที่จะซึมซับ และก็ต้องการที่จะ ค้นพบได้มากขึ้น งานรับใช้ที่ทำด้วยคำพูดในหนทางเช่นนี้ จะ ได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดาย ดวงญาณผู้ที่มีความคิดบวกต่อตัวเขาเอง จะเป็นเกราะกันมายาอยู่เสมอ แล้วก็ยังจะมาเป็นภูมิคุ้มกัน ที่จะซึมซับ ความอ่อนแอของใครๆได้หรือ จะถูกดึงดูดไปหาบุคคลหรือวัตถุที่ครอบครองใดๆเมื่อลูกนั้น ใส่พรเหล่านี้ทั้งสองเข้าไปในชีวิตปฏิบัติของลูก เวลาสำหรับการเปิดเผยก็จะมาถึง คติพจน์ให้อุทิศแม้แต่ความคิดของลูก แล้วความอ่อนแอทั้งหมดก็จะออกไปจากลูกได้โดยอัตโนมัติ อัจฉะ โอมชานติ